คลิปนี้ผมจะต้องเอาชีวิตรอดในเมืองเวียงจันทน์นะครับผมซื้อหวยกันเลย 25,000 นะครับเกือบหมดตัวแล้วนะ
อาหารนี่ต้องครบ3 มื้อนะ
ผมก็กินมื้อละแค่ครึ่งหนึ่งขอเศษๆจะมีไหมครับ ผมเข้าไปนอนในวัดด้วยวะผมนอน
ไม่แล้วเราไม่กลัวเหรอเราสองคนเนี่ย
ผมมาเอาชีวิตรอดที่นี่ครับอยากได้กำลังใจหน่อยผมเหลืออยู่
แบบ
26,000 อ่ะ
แถวหน้า10,000
ใช่เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยโทรศัพท์ไปขายดีกว่าปะ แต่ว่ายังมีหวยไหมที่ผมน่าจะถูกอ่ะเฮ้ย หน้าคุณนะ เลี้ยงข้าวหน่อยได้ไหม
หนัง อ๋อหนังควายอ๋อนี่เหรอเอออร่อยว่ะแสดงว่าเราทำผิดโทษครับขอโทษครับ เอาชีวิตรอดเรามาตกปลาดีกว่า อุ้ย
คลิปนี้ผมจะต้องเอาชีวิตรอดในเมืองเวียงจันทน์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ประตูชัยนะครับเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเวียงจันทน์เลย
เดี๋ยวผมได้คุณไปทำภารกิจนะยิงกระป๋องให้เงินดำไปง่ายๆมันไม่ได้ผมมีลูกหินเนี่ย3 ลูกผมให้กระป๋องละ20,000 กีบ
ยิงกระป๋องเดียวผมสบายเลยนะเพราะว่ากระป๋องเดียวก็ได้ 20,000 แล้วอะ
เอ้าเดี๋ยวก็รู้
ผมยิงทีเดียวล้ม2กระป๋องเลยนะ
อ้าวจะรอดู
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
อ้าวเหี้ย
เอ้า
ไม่ได้
เหลือ2 ลูกนะ
เหลือ2 ลูกแล้ว อุ้ยเอ้ยลง3เลย ได้ 60,000 แล้วใช้ชีวิตสุดตาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเช่าโรงแรมเช่ารถเลยจ้างคนขับด้วย เอ้า
เรียบร้อยคุณได้แค่60,000 กีบครับ
โอเคมีอยู่ 60,000 กีบนะ
60,000 กีบครับผม
60,000 กีบอุ้ยสบายเลยคลิปนี้เอาชีวิตรอดสบายมาก
แต่ผมมี challenge ให้คุณอีกนะเป็นภารกิจย่อยคุณต้องทำให้ครบ4 ข้อนี้ไม่งั้นจะไม่ผ่านอย่างแรกก็คือต้องหาอาหารต้องมีที่อยู่อาศัยแล้วมีความบันเทิง1 อย่างแล้วคุณต้องหาเงินให้ได้ด้วยในคลิปนี้ด้วยวิธีไหนก็ไม่รู้อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวผมพาคุณสตาร์ทที่เวลาตอนนี้เลย 6:05 น.
จับเวลานะ24 ชั่วโมงผมว่าผมอยู่สบายอยู่แล้ว เฮ้ย อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
หวย
สบายดิอย่างนี้ผมมีตังค์อยู่ 60,000 ผมซื้อหวย
ให้คุณแน่ใจเหรอ
ก็ถือว่าทำภารกิจเนี่ยผมหาเงินได้
โอเค
ถ้าถูกนี่ได้เท่าไหร่ครับ
60,000
60,000 เอาครึ่งหนึ่งครับ ผมซื้อหวยกันเลย 25,000 นะครับไม่คิดมากถ้าผมถูกผมก็สำเร็จข้อ4แล้วที่จะต้องหาเงินนะครับผมก็เหลือเยอะก็ชิวๆอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
อันนี้คิดว่าผมจะมีโอกาสถูกไหมตัวหนึ่ง ถูกแน่นอนเฮ้ยเดี๋ยวผมจะมีตังค์รวยขึ้นเลยเว้ยเดี๋ยวเราดูว่าผมจะถูกหวยหรือไม่นะครับตอนนี้เหลืออยู่ 35,000 แล้วยังไม่ทันทำอะไรเลยไม่รู้ว่า 35,000 เนี่ยมันเยอะป่ะว่าลองไปหาของกินเล่นๆก่อน ตอนนี้ผมแบบหิวน้ำมากเพราะว่าอากาศร้อนมากครับช่วงนี้เป็นช่วงแบบกลางปีนะครับไม่รู้ว่ามีอะไรให้กินบ้างน้ำขวดเท่าไหร่ครับ
5,000 กีบ
10 บาทเท่ากับ 5,000 กีบแสดงว่าเงินที่ผมมีก็แค่70 บาทดิ
เฮ้ย
เฮ้ย ชิบหายแล้วตอนแรกนึกว่าแบบเอาไปจองโรงแรม
ด
แล้วที่ซื้อมาเมื่อกี้ก็เกือบหมดตัวแล้วนะ
อ่า
เฮ้ย ที่ลาวเนี่ยครับ เงินกีบจะเหมือนเยอะนะ แต่ว่าซื้ออะไรได้น้อยนะครับ เฮ้ย ที่นี่แบบสาวสวยมากเลยนะครับทุกคน เท่าไหร่ครับ
ให้2,000
เฮ้ยก๊อฟคุณให้เงินผมน้อยไปปะเนี่ย
สามไม่กะที่ห้า
ผมตังค์น้อยผมเอาไม้เดียวพอ
คุณยิงกระป๋องได้น้อยเองอ่ะ
ใจ
เย็นสบายละ
お前はもう死んでいる。何？
ได้ครับ วันนี้เป็นถนนคนเดินผมสามารถมาหาอาหารจากที่นี่ได้นะครับ ผมเหลืออยู่เท่าไหร่วะ 32,000 แต่ผมเชื่อว่า ผมไม่แพงหรอกอาหารที่เนี่ย วิธีให้อิ่มที่สุดก็คือข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวขายไงครับ
5,000 10,000
10,000 ก็คือ 10,000 นะครับ ผมซื้อข้าวเหนียว 5,000 นี่ได้เท่าไหร่ครับ
อุ้ย5,000พอ
อุ้ย เยอะมากเลยเนี่ย เอา 3,000 ได้ไหม ผมเงินน้อยขอแค่ 3,000 ก่อนเลย
งบน้อยเหรอ
ตีเป็นเงินไทยก็6 บาท
อุ้ยก็เยอะอยู่ดี
อุ้ย นี่คือ6 บาทนะครับ ข้าวเหนียว6 บาท โคตรเยอะเลย
ภารกิจที่ผมบอกดำนี่อาหารนี่ต้องครบ3 มื้อนะ
ครบ3 มื้อเหรอ ผมก็กินมื้อละแค่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งผมกินไม่เยอะอยู่แล้ว
แล้วเรื่องกินข้าวเหนียวเปล่า
กินข้าวเหนียวเปล่าเลย อันนี้พวงเท่าไหร่ครับ ก็10 บาท เอาพวงหนึ่งนะครับ 5,000 กีบ ตอนนี้เหลือ 25,000 นะครับ ผมว่าผมพอ 24 ชั่วโมงผมกินอันนี้กินตลอดเวลาเลย เดี๋ยวไปเดินหาที่นอนต่อเดี๋ยวไป
ไอ้นี่คุณกะทำภารกิจวันเดียวเสร็จแล้วเนี่ย
วันเดียวเสร็จเลย ผมเข้าไปนอนในวัดด้วยวะ เฮ้ยจริงๆผมทำอาชีพนี้ได้วะ ผมแกล้งๆเข้าไปขอได้ด้วยวะ
ลองเลย
ผมขอได้ไหมครับ ขอเศษๆจะมีไหมครับ แบบสัก1,000 กีบอะไรเงี้ย อุ้ยให้ด้วยเหรอ
เฮ้ย
เอ้ย ขอบคุณมากครับ
เอ้าทำภารกิจสำเร็จแล้ว
เอ้ยภารกิจแล้ว ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ เอ้ย ผมได้เพิ่มมาอีก1,000 กีบอ่ะ
เฮ้ยสรุปภารกิจนี้ผ่านง่ายๆเลยเหรอหาเงิน
ง่ายดิ ผมไปขอนอนใต้บันไดหลวงพ่อได้ไหมที่นี่เขาใช้ชีวิตกันเร็วมาก สัก 3-4 ทุ่มเขากลับบ้านนอนกันหมดแล้ว
อืม
ผมก็เลยคิดว่าวันนี้นอนเลยดีกว่า วันนี้ผมอยู่ใต้กุฏิพระนะ ผมก็นอนตรงนี้เลยแล้วกัน คืนนี้
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอนี่คุณพาผมมานอนอะไรเนี่ยไม่แล้วเราไม่กลัวเหรอเราสองคนเนี่ย
ผมนอน ทำไมอ่ะ ไม่อยู่ในเขตวัดไม่มีใครทำอะไรอยู่แล้ว ผมนอนตรงนี้แล้วกันทุกคนพรุ่งนี้จะได้ลุยเต็มที่นะ
นะ เอาอีกแล้ว
ผมนอนตรงนี้เลยนะ
พาเพลินอีกแล้ว
ถ้าหิวค่อยตื่นมากินแล้วกัน ไปลุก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 
เฮ้ย
คน ผมชอบที่นี่นะเพราะว่าแต่ละโซนแต่ละห้างอย่างสีหอมหรือว่าแคมโขงอะไรเงี้ยที่เป็นตลาดอ่ะ
อยู่ใกล้กัน
แล้วก็อันเนี้ยคือผมอยู่ที่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะผมชอบที่มันเป็นเมืองที่แบบระยะทางห่างกันนิดเดียวนึกออกปะกระทัดรัดอ่ะแล้วมันเดินง่ายเว้ย
ผมว่าเราไปหาภารกิจสันทนาการให้ตัวเองดีกว่ามันจะได้ mission complete
ไปดูกัน อันนี้ผมก็จะได้ให้ทุกคนเห็นไปด้วยนะว่าวิถีชีวิตเป็นยังไงบ้างนะคลิปนี้เป็นการเอาชีวิตรอดที่แบบให้เราได้เห็นวิถีชีวิตอีกประเทศหนึ่งนะ
อืม
ถ้า
อุ้ย โทษนะครับพอดีแบบ
อ๋อ ผมมาเอาชีวิตรอดที่นี่ครับอยากได้กำลังใจหน่อย
ไม่ใช่พอจะมีอะไรทำไหมที่นี่มีอะไรให้ทำไหม
อ๋อที่นี่มีอะไรสนุกสนุกให้เล่นไหมอยากให้พาราผ่านไปเร็วๆอ่ะ
อ่ะ
เออ
น่าจะเบื้องหนังน้ำเฮาก็ได้
เอ้า
ฮะไปดีครับไป
ไปครับ
ที่นี่มีโรงหนังด้วยครับ
อืมมี
โอเคขอบคุณมากครับผม ครับ
ไปด้วยกันนะครับ
นี่คือเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะถ้าเปรียบเทียบก็คล้ายๆแบบเซ็นทรัลเวิลด์หรือสยามอะไรเงี้ยมีเกมแลนด์ครับซึ่งเป็นเครื่องเล่นนะมีอยู่ 26,000นะผมก็ถ้าเล่นอันนี้มันจะเล่นได้น้อยอ่ะมันก็คงเล่นได้แป๊บเดียวมันฆ่าเวลาไม่ได้ผมว่าต้องดูหนังด้วย เชี่ย พนักงานเมเจอร์ทำไมเขาน่ารักจังวะ
เฮ้ย
เข้าไปถามกันว่ามีโปรโมชั่นอะไรไหม
อ่า
สวัสดีครับ เขินเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเขินเลยมีโปรโมชั่นอะไรแนะนำไหมครับผมเหลืออยู่ 26,000อ่ะ
นั่งอันแถวหน้า10,000
เฮ้ย
ใช่เหรอ จริงเหรอ
โอเคนะ
10,000 กีบเท่ากับ25 บาทผมเอาเลยผมดูเลย
อันนี้จุลศิษย์
จุลศิษย์ที่เรียนเด็กเด็กจุฬาปะแล้วจุฬาสิทธิ์ปาร์คไง ผมซื้อให้เขาไปดูด้วยผมได้ไหม จะได้สันทนาการ
ไม่มากับกูมากู
อันนี้ผมก็ต้องซื้อให้ก๊อฟด้วยนะเพราะว่าตากล้องมาด้วยนะครับนี่คือดูหนัง2คนในราคา40
ใช่
บาทนะครับถูกมาก น้ำดื่มเท่าไหร่ครับ
น้ำดื่ม6,000กีบ
ป๊อปคอร์นอย่างนี้ไม่ได้ครับ 6,000 กีบแย่เลยดูหนังไม่ป๊อปคอร์นเพราะเหลือแค่ 6,000 กีบอันนี้ฟรีครับผมขออนุญาตนะครับอันนี้นะ
อุ้ย
ไม่อันนี้นะแล้วก็อันนี้มาครับ
โอเค
โอเค
ไปครับทุกคน
โอเค ล้อเล่นครับล้อเล่นครับ
อ่ะ
อันนี้นะครับ
เอาน้อยๆพอ
นี่ครับ อะไรนะครับ
ขอถ่ายรูปแน่
ได้ครับ
2
ภารกิจของเราเนี่ยจบตอน6 โมงเย็นใช่ไหมครับแต่ว่ายังมีหวยไหมที่ผมน่าจะถูกเฮ้ยโทรศัพท์ไปขายดีกว่าปะไม่ต้อง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย ถูกว่ะ
เฮ้ยจริงป่ะ
ถูก
เฮ้ย
นี่ไงร้านหวยอยู่นี่เดี๋ยวเราขึ้นหวยเลย อันนี้ผมถูกหวยไหมครับ
จ้าคือ60,000
60,000
อ๋อ
จ้า
ได้60,000เฮ้ยได้เงินมาเพิ่มแล้วทุกคน
โอ้มีโชคแล้วมาอยู่ลาวเนี่ยนะ
เฮ้ยมีโชค
เฮ้ย พี่เขาบอกเรามีโชคครับผม
มีโชคมีโชคขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับแต่จริง60,000กีบก็ เยอะ ประมาณ120 บาทนะครับผมแดดข้างนอกค่อนข้างร้อนนะครับทำให้เราเสียเหงื่อได้เร็วนะครับเราต้องหาที่หลบแดดเพื่อ รักษาอุณหภูมิร่างกายไว้นะครับ ภารกิจที่ให้มานะครับ ก็จะมีหาที่อยู่ก็นอนวัดมาแล้ว
อ่า
หาเงินใช้ก็ได้แล้วนี่ไงหวย แล้วก็ความบันเทิงก็ดูหนังเรียบร้อยแล้ว
อ่า
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ย
หน้าคุ้นๆนะ
เอ้า
<laughs> เอ้า มาทำอะไรครับ
มาซื้อของ
อันนี้ชื่ออะไรนะ
ชื่อนา
ชื่อคล้ายกันเลยอะ
ชื่ออะไรครับ
ควายไถนาไง <laughs> อันนี้คือสาวที่เราเจอที่คาสิโนในคลิปหนีจากบ้านเลี้ยงข้าวหน่อยได้ไหม พอดีตอนนี้กำลังเอาชีวิตรอดอยู่
ไม่หนูกะว่าจะให้พี่มาจ่ายอันนี้หนู
ฮะ ที่เหลืออยู่80,000กีบตอนนี้ซื้อของให้ผมหน่อยได้ไหม
ซื้ออะไรครับ
ซื้อใจ
ไม่มี
ซื้อใจ
ไม่มี
ซื้อใจ
ไม่มี
เย้
พอดีว่าหนูจะกลับบ้านอ่ะ
มื้อเย็นไม่รู้ว่า
ไปกินข้าวที่บ้านหนูไหม
เฮ้ย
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 เฮ้ยไปกินข้าวที่บ้านเลยเหรอ
ดำไม่ดำไปเลยเดี๋ยวผมไปเองไปน้อง
ไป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 
ไปกับพี่ไป
ไป
รอน้องเขาซื้อของเสร็จแล้วเดี๋ยวเราตามน้องไปที่บ้านแล้วดูน้องเขาดิดูยืน
เฮ้ย ผมชอบท่าเต้นนี้ป่ะดำ
โอเคครับตอนนี้ก็น้องทั้งสองคนก็พาผมมา ที่บ้านนะครับอุ้ย
อ่า
เอาชีวิตรอดได้มาบ้านผู้สาว
เฟี้ยวอ่ะ
อันนี้คือเขาบอกว่าจะพามากินข้าวนะ ไหนข้าวอ่ะ
อยู่ที่สวนข้างล่าง
สวนเหรอนี่คือบ้านนะนะเหรอ
ใช่
ตอนนี้เรารอดตายแล้วว่ะเดี๋ยวเราจะพามาดูวิถีชีวิตของคน ลาวนะครับผม
เฮ้ยผมว่าเงินที่เหลือนี่ให้น้องเขาไปเลยค่าข้าวไป
เดี๋ยวเฉียดมือนะ อ่ะ
เอามาทำไมไม่เอา
ไม่ให้
เฮ้ย
กินฟรีให้กินฟรี
กินฟรีเลยเหรอ
เฮ้ยให้กินฟรีเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอเคครับเรารอดตายตอน6 โมงแล้วจริงๆก็ไม่ได้อยู่ยากนะที่เวียงจันทน์ก็อยู่สบายอยู่ขอแบบแซ่บๆได้ไหม
ข้าวโรยเกลือ
ไปดีกว่ากลับดีกว่า
ได้
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศตอนที่กินข้าวนะครับว่าเป็นไงบ้างตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านสวนของนานากับป้าเป้านะครับยูทูบเบอร์อันนี้คืออะไรครับ ตุ๊กผักตบชวา อันนี้เอาไปทำอะไรครับ
ไปให้ หอย
อ๋อเอาไปเลี้ยงหอย เอาผักตบชวามาเลี้ยงหอยนี่คือวิถีชีวิตแบบว่าบ้านๆของคนลาวนะครับซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่อยู่เป็นครอบครัวใหญ่ อาศัยอยู่ร่วมกันแล้วก็แบบช่วยเหลือกันนะครับนี่ ตกปลาเลย มาเอาชีวิตรอดเรามาตกปลาดีกว่าดูซิเราจะได้ปลามากินไหมครับคืนนี้ อุ้ย เขาให้เรามาอยู่บ้านเขาแล้วก็หาข้าวกินเองเดี๋ยวอุ้ย ปลาขึ้นครับ เป็น feeling แบบว่าเป็นบ่อของส่วนตัวแต่ก็ตกปลา ไป เฮ้ย ขยับแล้ว ปลาต่อแล้วนั่นแหละ ตอนนี้ก็มากินข้าวอยู่กับคุณแม่ของนานาป้าเป้านะครับผม
อ่า
สวัสดีครับ สบายดีครับขอกินก่อนเลยนะหิวแล้ว <laughs> ขอซัดก่อนเลยครับ ก่อนที่จะนั่งคุย
ไหน
หนัง
หนังควาย
อ๋อหนังควายอ๋อนี่เหรอ
ใช่
ที่อยู่ในคลิปรีวิวอาหาร
ชอบนะอร่อย นุ่ม
เอออร่อยว่ะแสดงว่าเราทำผิด
ใช่เราทำผิดแล้วก็โดนด่าด้วย
อร่อยนะจริงๆอาหารลาวอร่อยมาก
เห็นหลายคนตัววาอยู่
จริงๆแม่เห็นหน้าเมื่อกี้นี่กำหมัดแล้วกำหมัดแล้วบอก
แม่จะไล่ออกจากบ้านแล้วเงี้ยทุกคนครับจริงๆผมชอบอาหารลาวนะ
พูดใหม่ทุกคนครับผมขอโทษครับ
โทษครับผมขอโทษครับผมขอโทษครับ อาหารลาวเนี่ยมันอร่อยทุกอย่างคือถามว่าอร่อยยังไงก็คือเหมือนอาหารไทยนั่นแหละ แทบไม่ต่างกันนะครับอาหารไทยอาหารอีสานซึ่งผมก็ชอบแล้วก็อร่อยแต่ผมทำไม่ถูกเองแค่นั้นแหละครับ EP หน้าอยากให้เอาชีวิตรอดที่ไหนก็คอมเมนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนอนพักที่นี่คืนนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักผมก็จะมีคนมารับที่นี่แล้วถือว่าจบภารกิจครับ ขอตัวไปกินกันนะครับอร่อยมากเลยโอ้ยใหญ่จัด รอบหน้าผมมาอีกได้ไหมครับ
ได้
อุ้ยได้ด้วย
เฮ้ย
มาเรื่อยๆเลยได้ไหมครับ เขาทำไมเขาฝึกยิ้มอ่ะ
คัดครับผม